ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผม ครับ วันนี้ก็แม่อำไพนอนตื่นสายนะครับผมแม่จ๋า เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าครับผมเช้ามืดนะครับผม ครับผม นอนอยู่นะครับผม แม่อำไพนอนตื่นสายครับวันนี้ครับผม ลุกแล้ว นะครับ <laughs> ตื่นแล้วครับผม ตื่นแล้วครับ ตื่นสายครับวันนี้นอนตื่นสายครับแม่อำไพครับ นอนตื่นสายครับแม่อำไพ ครับผม ชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมนี่ตอนนี้ก็ ครับผม วันนี้ก็มีหมอกครับผม มีเมฆหมอกนะครับผม ครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับผม สงสัยจะหลับสบายนะครับผมนอนตื่นสายนะครับแม่อำไพ ครับ ครับผม ก็ อากาศมันครึ้มๆนะครับแม่เพราะว่า ช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้านะครับ ยังไม่นี่วันนี้มีเมฆหมอกมาปิดบังนะครับผมนี่ก็อากาศแบบ มีหมอกบรรยากาศดีๆครับวันนี้ครับผม นี่ครับ พามาชมสวยๆครับบรรยากาศสวยๆครับช่วงเช้านะครับวันนี้ครับผม เช้าวันเสาร์นะครับผม นะครับนี่ก็ยายสำรวยนะครับผม ยายสำรวย ครับนี่ก็แม่อำไพครับผม เอายาให้กินก่อนตื่นแล้วก็กินเลยครับผมตื่นแล้วก็ได้กินเลย แม่อำไพ สวัสดีตอนเช้าครับผมจากแม่อำไพนะครับ ครับตอนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ ให้กับช่องพังอำไพนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปดีๆต่อไปนะครับผมตอนนี้ก็ ครับผม เมื่อวานก็ ช่วงเย็นครับผมประมาณ บ่าย 3 โมงครับผมเพราะอากาศมันร้อนนะครับ ก็เอาให้ไปล่ามเล่นโคลนตรงนู้นครับผมเล่นน้ำเล่นโคลนครับแต่น้ำก็เริ่มน้อยแล้วครับผม น้ำก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ แต่ก็พอได้เล่นโคลน นิดหน่อยนะครับผม นี่แหละครับผม วันนี้อากาศดีมากครับ มองจะเห็นแบบ มีหมอกลง นี่แหละครับผม ครับ พอดีเห็นแม่อำไพ <laughs> นอนตื่นสายก็เลย ให้แม่ๆดูนะครับผม นะครับ ครับผม เดี๋ยวเอาข้าวให้ไก่กินก่อน <laughs> ครับแม่ๆแกสำรวยก็ กินแต่เช้าแล้วนะครับ เกิดขึ้นมาก็ได้กินเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นสับปะรดนะครับผม เอาไว้ให้แม่อำไพนะครับ เยอะครับผมพ่อควานเลี้ยงไว้เยอะครับผม นี่ก็เอาให้แม่ลูกอ่อน ครับผม ครับตรงนี้ก็เป็น พายโดมนะครับผม พายโดมแล้วก็แม่เงินอยู่นู่นครับ ครับผม นี่ครับ พายโดมแม่โม ครับแม่เงิน ถัดไปก็พังอุดมพรขึ้นไปนู่นก็เป็นพายนิ่งนองครับผม นี่ก็เป็นพายพรชัยนะครับ ข้างหลังครับ ยายสำรวยครับผม ครับผม มาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับผม ครับผม อากาศดีมากนะครับผมวันนี้ครับผม วันนี้ก็ไม่เย็นครับ อากาศ ไม่หนาวครับวันนี้ครับผม อากาศดีครับผม แต่หมอกลงเยอะอยู่ครับผม นี่นะครับ ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะ ขึ้นนะครับผม ถ้ามองแบบ ตาเปล่านี่สวยนะครับผม บรรยากาศ ครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องพังอำไพ Channel ด้วยนะครับผม ก็ ขอกราบขอพระคุณมากครับผมครับผม